เป็ด นี่ ก่อนไป ของจะหัน นี่
ผู้ชนะทำแหละ โอ้ย ใส่ก็บ่ได้บ่ ทำแหละ เห็นว่าเลย
บ่าวเป็ดแต่งน้ำกับจัวน้อย
ทำแหละเอ้ย
ก่อนครูบาอาจารย์สิฉันข้าว
เดี๋ยวตักน้ำให้เลย ทำแหละเว้ย ซื้อยังมันซื้อทำแหละ ทำแหละ ซื้อแหละเนาะ ทำแหละ ทำแหละ เอา กันทำแหละ
นี่ตั้งบ่าวเป็ดก็ตักน้ำล้างมือเนาะ พอแล้ว พอแล้ว เอาก็ ได้น้ำมัน
ทำแหละ ยายน้ำทำแหละเฮา
พูนไว้ พูนไว้เบิ่งนะ เออ นี่ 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 ไว้จังซี่ ตัวนี้ไว้จังซี่ เออ
มาทำแหละไป
กระทุงน้ำ
แหละ ไปยืนเกาหลังเลยอยู่ จะได้ จะถอดไม่ตาบ่ ฮะ ไปยืนเด้ออยู่เบิ่งไว้เหรอ อันนี้
โอ้ย เอาไปหั่น อัน เอามาพี่ เป็ด
นี่เหรอ นี่ ฝากดูดี จักแต่ว่ายายนะ เอายายเนี่ยทำแหละ เอาทำแหละ เอาไปยาย เอา
เอาลงกัน ไปนะ ไปนะ แม่เฒ่าเลยเด้อ โอ้
แม่เฒ่าแฮงบ่มีหมู่
เออ โอ้ หมักหมี่ เห็นหมักหมี่แต่เกินฮอดก็ฮอก <laughs> หมักหมี่หนังแซ่บนั่น พี่ ปลาหมึก
อันนี้หั่นหวานๆ เลย
กุ้ง แจ่วซีฟู้ดพุ้น โอ้ย อาหารไปเลย ถ้ามาลงมาหับเสสังนำกันได้มื้อนี้ พุ้น เนี่ย แม่เฒ่าเราก็มาเฮ็ดของกินพุ้น
โอ้ย ซอยหอมมาเลย
โอ้
ลืม
ทั้งผีเพิ่นก็เฮ็ดข้าวผัด โอ้ ข้าวผัด นี่มีแต่แนวแซ่บๆ ข้าวผัดพระธรรมนั่นนี่
เอามาให้ข้าน้อยก่อน
หลวงพี่เพิ่นลงมือให้ฉัน แต่สามเณรก็มาซอยกันเนาะ
เอาอันนี้มาให้ข้าน้อยก่อน แม่น เป็นกินก็กินแล้ว บ่เป็นกิน
โอ้ เครื่องแกงเผ็ด เนาะ เฮ็ดแนวอยู่แนวกินเนาะ มื้อนี้ เป็ดเอ้ย ไปล้างหอยให้แหน่ นี่บ่าวเป็ดลาวมักหอยแท้เด้ ล้างหอย <laughs> เอาหม้อออก เอากระซ้ามา เออ ล้างหอย สิเฮ็ดอ่อมหอยเด้อนี่ หอยกะต่อยก้นไปเบิดแล้ว จักหน่อยหิวข้าวแล้วบ่ มานั่งเฝ้า อยากจูบก้นหอย โอ้ กัดบักแตงก่อน แซ่บอยู่บ่ โอ้ ปิดน้ำก่อน ปิดน้ำก่อน เออ ถอกน้ำออกบัดนี้ ซาวๆ ล้างดีๆ เฮ็ดเมนูอ่อมหอยเนาะมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวรอลุ้นรอเบิ่งตอนกินข้าวเนาะ ตอนจูบก้นหอย แกงเผ็ด โอ้ อาหารหลายเด้อมื้อนี้ จักหน่อยลาวหิวข้าว ลาวหย่ำบักแตงก่อนนะ สวยเลยเนาะ โอ้ เบิ่งๆ มากัดโชว์กล้องเบิ่ง เสียงดังแฮงอยู่บ่ เอาติ กัดโชว์กล้องแหน่ติ โอ้ เสียงดังฟังชัดดีเว้ย แม่ขาวก็กำลังตื่นนอน <laughs> นี่บ่าวเป็ดคนมักหอย ล้างหอยเนาะ สิเฮ็ดอ่อม ขั่วเครื่องหอม เอาถอกลงเป็ด นี่
เอาข้าวเบือเด้ค่ะ ข้าวเบือเด้ค่ะ
บ่าวเป็ดลงเกลือเลย ลงครัว เอาคน คน คน เอา จับหู จับหูนำ จับหูหม้อ เอา ขั่วให้มันหอม เออ เฮ็ดอ่อมหอยเนาะ บ่าวเป็ดลงครัวเองเด้มื้อนี้ ทางพี้กะแกงเผ็ด โอ้ หอมห่วยๆ เฮ็ดอาหารเมนูถวายครูบาอาจารย์มื้อนี้ แซ่บๆ ตำอันนี้เนาะ ตำข้าวเบือ เตรียมใส่อ่อมหอย เอ้า อยู่ก่อน เป็นหยัง ถอกน้ำลง เอาอันนี้ เฮ็ดจังซี่ ให้มันเปื่อย เฮาจั่งถอกลงหม้อ
แป้งอันนี้เอา
ฮะ
แป้งมันอ่อนๆ ได๋ ใหม่ๆ อ่อนๆ ใหม่ๆ มันหวาน
ถอกลง ข้าวเบือลง บัดนี้คนบัด เบิดอยู่บ่ เออ แม่เฒ่าเลากำลังเอาบักถั่ว บักเขือพวง บักเขือลงใส่แกงเผ็ดเนาะ โอ้ เป็นตาแซ่บอีหลีบ่ กำลังเริ่มลงมือ ยังแต่ถ้าแต่ผักอีหยัง ผักแพวบ่ แม่นผัก โอ้ ผักบัวละพาเนาะ ของคู่กันเด้ ผักบัวละพาใส่หอม กินกับข้าวหุง โอ้ เบิดเท่านั้นดอก ตื่มความมันใส่
ตื่มความมันความนัวอีกได๋นี่
โอ้ มันเป็นมันใส่ขนิสัน บ่เป็นหยังดอก
น้ำตาลโรยลงเลย
ผักด่างขมลงใส่
ด่างขมก็อ่อนๆ เป็นตาแซ่บ
สีสดใสดีเว้ย ใส่อ่อมหอย ร้อย เรียบร้อยบัดนี้ อ่อมหอย อ่อมหอยใส่ผักด่างขม โอ้ย นี่
มาแล้ว โอ้ย
แซ่บ นี่ทางนี้ก็ตักน้ำหนานี่ออกก่อน โอ้ ล้างสิ เออ แน่นๆ เด้อ ก่อนไป ไป ย่อไป ไปปงใส่พาข้าวก่อน ตัก
โอ้ ผาย เข้ากับหม้อเลย
บ่เป็นหยัง บ่ถืกดอก โอ้ แจ่วปลาแดก
เอาถ้วยมาติหำเอ้ย
ตักใส่ โอ้ เออ ปงใส่หั่น ระวังฮ้อนเด้อ ເອົາອັນນີ້ຢາຍແລ້ວກໍຕຽມຮັບເສສັງແລ້ວບັດນີ້ พระเพิ่นฉันแล้ว บ่าวเป็ดสังลี ຮັບເສສັງຕໍ່ຈັກໜ່ອຍ ຕຽມຮັບເບິ່ງຮັบຊົມນຳກັນເດີ ໃຫ້ກຳລັງໃຈທັກທາຍກັນໄດ້ທຸກຄົນ. ເອົາແບ່ງໄປໃຫ້ຈົວໜ່ອຍຕິເຮີ້ຍ.
แม่ขาวอีก
แม่ขาวอีก เออ นี่ ເອົາຖ້ວຍນີ້ ເອົາໄປພຸ້ນ ໄປໃຫ້ແม่ຂາວ. ບໍ່ ບໍ່ ຜົມມາບໍ່ໄດ້ໄປ. ທາງສາມະເນນກໍຢາຍຕິບເຂົ້າ ມີແຕ່ວ່າຖ້າເຮົາຢາຍເຄື່ອງໄວ້ເບິດເນາະ ຄູອາຈານເພິ່ນມາແລ້ວຈັ່ງມາເຄນມາຖວາຍທີຫຼັງ.
ຊິໄຫວ້ເຈົ້າ.
ແຕ່ວ່າ
ກູຊິຂໍນອນໃນນີ້
ຄລິບ ແຕ່ວ່າຕອນຖວາຍກໍອາດຈະບໍ່ໄດ້ຖ່າຍເນາະ ມີແຕ່ຖ່າຍຕອນຢາຍເຄື່ອງຢາຍຂອງໄວ້ ບັດເພິ່ນມາແລ້ວກໍຖວາຍເພິ່ນ ຈັ່ງຖວາຍທີຫຼັງ.